อันนี้เป็นผงชูรสค่ะ เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใส่ค่ะ หลังจากที่เทออกแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่เราเฮาไปเท น้ำไว้ แปลงให้หน้าของเฮาแล้วเฮาก็กรอกน้ำ กรอกน้ำมาวางไว้กันค่ะเพื่อนๆ มื้อใดว่างเฮาก็ออกมาเฮ็ดจังมื้อนี้ก็ออกมาเฮ็ดเพิ่มค่ะ แล้วก็ <laughs> มาหอดใหม่ๆก็ไปเทล่ะค่ะเทสนทางพุ่น เทแล้วแล้วก็มาเฮ็ด เอาไข่ออกมานำค่ะ ปริมาณก็เท่าเก่าค่ะ อันนี้ยายอรไทยใส่ไข่ไปก่อนค่ะ ใส่ไข่ไปไปช้อนแกงเฮานี่เนาะค่ะ บ้านยายอเอิ้นบวงเนาะค่ะ ใส่ไข่แล้วเฮาก็เขย่าเขย่า เขย่าไว้ ให้เพิ่นเข้ากัน เอ้ยฉันต้องถูกเขย่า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 จังซี่ล่ะค่ะ เขย่าแล้วเฮาก็ เรียบร้อยทุกขวดแล้วเฮาก็จังมาใส่ ใส่ผงชูรสที่หลังก็ได้ค่ะหรือว่า ใครจะใส่ผงชูรสก่อนแล้วมาใส่ไข่ก็ทีหลังก็ได้ค่ะ ส่วนข่อยใส่ใส่ไข่ก่อนเนาะค่ะ เนื่องจาก สิได้กะปริมาณถูกเอาไข่เป็นหลัก เอาไข่มาเท่าใดเฮาก็ใส่เท่านั้น ผงชูรสเฮาก็แยกแยกไว้ได้ค่ะผงชูรสเนาะค่ะ เฮ็ดมื้อนี้ยี่สิบสองขวดค่ะ เพราะว่ามื้อก่อนนี่เทไปยี่สิบสองขวดคือกันค่ะ เทไปยี่สิบสองขวด ก็เลยเฮ็ดไว้ กรอกน้ำไว้ยี่สิบสองขวด หลังจากนั้นกะมื้อนี้ก็มาเท เทไปเจ็ดขวดก็มี เทใส่ให้หน้าเนาะค่ะ เทแล้วก็ล้างขวดให้สะอาด ล้างขวดด้วยดินนั่นแหละค่ะดินในให้หน้าเฮานั่นแหละ กรอกขึ้นมาน้ำน้ำเนาะค่ะเฮา เฮากวดเอาดินทรายเฮานี่แหละค่ะ กรอกขึ้นมาได้ เฮากะเขย่าเขย่าคือกันค่ะดินทรายมันก็จะไปกระแทกเนาะค่ะก็คาบคาบที่เพิ่นอยู่น้ำจังซี่ ดินทรายก็จะไปกระแทกกระแทก แล้วที่นี่ขวดก็จะใสกิ้งเองค่ะ อันนี้ก็คุณครูสอนเนาะค่ะ ตอนเป็นนักเรียนนะคะ หลังจากเฮาเฮ็ดเรียบร้อยครบทุกขวดแล้วเฮาก็เขย่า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  <laughs> เฮ็ดงานด้วยใจรักค่ะเพื่อนๆเนี่ย น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เฮ็ดไว้เยอะๆเลยค่ะใส่ในนาข้าว บ่เปลืองปุ๋ย ปีนี้บ่ทันได้เสียค่าปุ๋ยจักบาทอยู่ <laughs> ถ้ายิ่งมีน้ำพองสิดีค่ะ เดี๋ยวสิลงไปสำรวจอยู่มื้อนี้ มื้อนี้ตะเวนตกค่ำๆแล้วเด้อมื้อนี้ ลงไปด้านล่างได้โอ้โห ไปเฮ็ดอยู่ด้านบนก็คือด้านล่างบ่นั่นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จบคลิปด้วยการ เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าเขย่า แอลอาจสิบ่แม่น ซี จี แต่ว่าความตั้งใจจริง เต็มร้อยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ